ก็ กราบสวัสดีครับผมพบกับ Mr ดลอีกเช่นเคยครับวันนี้พาพาทุกคนหายหน้าหายตาไปนานนี่ครับ มาใส่หนูกันดีกว่ากับ เขาเรียกอะไรช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำลงนะครับเขาเรียกอะไร ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแบบท้ายซีซั่นแล้วครับผมเพราะว่าหนูมันลงมาอยู่ใน ลำห้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดินขี่รถใส่ตามลำห้วยครับผมนี่ครับ กับกับเหล็กครับผม โหบอกเลยครับ ยกแทบไม่ไหวอยู่นี่ครับเกือบห้าสิบห้าสิบประมาณห้าสิบกว่าหลังครับ เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะมีครับเหยื่อผมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเหยื่อก่อน ลืมลืมลืม เหยื่อผมจะเป็น กล้วยแล้วก็ลำครับผมลำ ผสมเข้าไป แล้วก็มีน้ำหอมสูตรเฉพาะ ก็เป็นเขาเรียกอะไร ดาวนี่หรือเปล่าก็จำไม่ผิดนะเพราะว่าผมทำไม่นานแล้วไม่ได้ผสมผสมไว้ <laughs> ส่วนผมไม่ได้ใช้กับนี่มานานแล้วส่วนมากจะเป็นสันตอกยิงหนูเป็นหลัก ก็คลิปนี้ก็จะหาไล่ใส่ครับตรงจุดที่มันไม่รกมากก็จะใส่ไว้ ถ้ามันรกจริงๆก็เราลองสั่นตอกดูอย่างนี้ครับผม ไปยืนดูครับผมสั่นดูแล้วก็ใส่ไปด้วยถ้าโดนกลับก็แล้วไปถ้าสั่นต่อเข้าก็เป็นอีกแบบนึงแต่จะมีไม้นึงเดี๋ยววนไปใส่ตอนเย็นๆ ไปใส่เอาแมงเอาตัวก่อน ไปครับผมไปลุ้นกันว่าจะสวยแค่ไหนครับผมไปวิธีการใส่ครับผมง่ายๆเลยเหมือนคนขี้เกียจใส่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับเอากล้วยมากัดก่อนกล้วย นี่ครับปาดกล้วยแล้วก็ปาด เป็นชิ้นนะครับ นี่แค่นี้เลย นี่ครับ หนึ่งชิ้น สองชิ้นครับอันนี้ไปใส่สองหลังพอครับ นี่ครับ แค่นี้ แล้วก็ กลับครับไปใส่ไม่ต้องปาดอะไรเยอะมากครับผมถ้ามันเข้ากินยังไงมันก็กินครับถ้ามันไม่กินยังไงมันก็ไม่กิน ไม่ต้องซีเรียสเนี่ยถุงลำไปถุงนึงนะครับ ไปใส่กัน แล้วก็สำรวจตามหมายครับผมตามหนูที่จะวิ่งมาหยุด ตรงใส่เราพอดีตรงนี้สวย ตรงนี้สวยหนูมันวิ่ง มันขุดรูใหม่ด้วยสวยเลยตรงนี้ ครับ ใส่เลยครับผม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูถนนสวยๆแต่ต้องใส่ตรงนี้ก่อน ปั๊บวิ่งมานี่ปั๊บมายืนนี่ปั๊บ หาเหลี่ยม เหลี่ยมซิกดีๆ หนูมันน่าจะวิ่งฝั่งนู้น น่าจะวิ่งฝั่งนู้นเป็นหลักแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า หนูวิ่งฝั่งนี้ครับโอ้โหดู อีพ่อแม่ก็เอ้ย ทางหรือถนนด่วนเนี่ย วิ่งมานี่ใช่ไหมวิ่งลงมานี่ นี่ต้องเช็คเช็คก่อนเผื่อมีรูตรงนี้โอ้ดูวิ่งมาครับนี่ไง มาขุดรูอยู่นี่อีกนี่ เห็นไหม มาหากินถึงนี่เลยอู้ดู มานี่เดี๋ยวเดินดูก่อน โอเค น่าจะ หนูไม่เกินถ้าอยู่ก็ไม่เกินสองสามตัว เดี๋ยวให้ดู แจ่มๆสักถนน หน้าสันต่อตัวนี้มีสิทธิ์มา สูงๆเลย นี่หนูตรงนี้น่าจะมีตัวนึง มาดู หากินก็วิ่งวนแถวนี้แหละ ไม่หากินไกลเราขี้เกียจ หาที่ใส่อะไรมากมาย ต้องหาที่ให้เขานั่งกินหน่อย ถ้าจะกินทำยังไงก็กินครับเดี๋ยวให้ดูนี่ สวยๆสวยๆโอ้ดูถนนครับ ยิ่งกว่าทางด่วนอู้ทะลุไปนู่นวิ่งมา ทะลุไปนี่โอ้โหทางด่วนครับ โอเค ตึงๆครับผมเดี๋ยวใส่เสร็จเดี๋ยวให้ดูครับ โอเค แล้วก็เผื่อนิดนึงเพื่อให้หนูเล็กมันไม่เข้ามาชนนะครับ มัดครับ มัดอะไรก็มัดไป เสร็จ นี่ครับลำนะครับเราพยายามอย่าโปรยให้มันหนาๆครับโปรยนิดนึง ต้องเหยื่อนี่ครับ พอ แค่นี้ครับอย่าโปรยเยอะโปรยนิดเดียวพอ เสร็จครับหลังหนึ่ง ไปประมาณนี้ครับผมไปเดี๋ยวทยอยใส่ครับ ร้อนแดดไม่ใช่เราหรอกรีบใส่ไป ครับผมก็มายามเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ก็เป็นหมายที่เราเดินมานะครับ ไม่คิดว่า <coughs> คือยังไง ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆติดหมู่บ้านผมเลยนะครับผมเป็นจะเป็นสระกลางหมู่บ้านครับ ก็ บ่เห็นหญ้าหญ้าน้ำนะครับพุ่มหญ้าน้ำนี่ก็สันสันสันปุ๊บนี่ครับรูครับเรียบร้อยครับผมกับ ตอกผมทำเองนะครับผมเป็นอันนี้เป็นติวติวแบนครับผมหัวแหลม เรียบร้อยครับ ใบอ่อนนะครับ ก็ยิงเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับในรูครับ ดูไซส์ดูไซส์ครับผม โอเคครับผมคงจะ ให้ดูตัวไม่ได้ครับผมเดี๋ยวเขาไปสรุปกันงานกันที่บ้านครับผมนี่ครับแต้มแรกมาแล้วครับ สุดยอดครับกับผายิงหนูกระตอกเราทำงานทำงานครับผม เรียบร้อยครับ อาจจะมีตัวเดียวครับ เก็บก่อนใหญ่ๆจัง ใหญ่ครับตัวเดียวแขนเลยแหละ โอ้ใส่ลูกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอกตอกตอกตีหัว กัดลูกมันแล้ว โอเคครับ โอ้ โมเมนครับ โมเมนตัวนี้มาแน่นอน นี่ครับผมทำงานแล้วโอ้ กว่าจะทำงานได้แต่ละหลังครับ <laughs> นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมตรงกิ่งไม้นี่ นี่ครับ ก็หนูน่าจะวิ่งหากินมาตาม อันนี้นะครับตามทุ่งนาครับ อะไรมาก็เจอชวบอือหือ เรียบร้อยครับ อู้ เต็มเต็มครับผม ตึงๆครับไซส์กำลังดีเลยครับ ไป ไปหากันต่อครับ นี่นะครับทุกคนโอ้ ย้ายไปที่แล้วเรียบร้อย <coughs> รู้ว่า โดนไหมครับผม สายจัด แถมแถมไม่ลั่นครับหลังนี้ แสดงว่าไม่เข้ากินครับ นะครับมันมีรอย หากินครับผมมาใส่เพิ่มเมื่อคืนรอยขุด รอยอะไร นี่ครับผมว่ารูมันจะอยู่แถวนี้ผมเลยลองใส่ดูครับ ไหนป่องนี้เป็นไงโอ้โหเรียบร้อย นอนพุ่มไปดิครับ โอ้โหดูไซส์ก่อนเป็นไงอ้าวเอายังไม่ตายเลย เอ้ยเฮียดี หนูรุ่นๆครับหนูแพงใหญ่ สุดยอดครับมาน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  ดีครับยังไม่ตาย <laughs> อ่ะ เก็บครับ ต้องป้องเหนียวก่อน นี่ครับ <coughs> สวยๆครับผมนี่หมายสุดท้ายแล้วโอ้ย หลังแรกเป็นไง ชวบ ไม่ลั่นครับยังอยู่เฉยๆ อู้ลอย โคตรสวยครับผมหากิน มาสันตอกก็ขี้เกียจครับผมตอนนี้มันไม่มีหญ้าให้วิ่งมา สั่นตอกเอาไว้ไปไกลๆครับผมน่าจะสนุกใส่แถวบ้านนี้ใส่แค่นี้ก็พอครับ นี่แล้วก็ลังต่อไป เอาละเชือกตึงครับ เชือกตึงเชือกตึง เชือกตึงแล้วเป็นไงอู้นนนหางเอายังไม่ตาย ชิบหายแล้วโดนอะไรวะ โอ้โหสายใหญ่ บักเอฟ ได้บักเอฟโดนอะไรเอ่ยอู้โดนเข้าหัวครับแต่ไม่ สายใหญ่สายใหญ่ เข้ากลางกระบาลเลย นี่ครับ โอ้โห ยามสายหนูไม่ตายสักตัว เป็นสิ่งที่ดีเออเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาง หาหางก่อน นี่ครับ เออใส่ก็ได้การเลยครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับผม ตึงๆครับไซส์นี้ก็ครึ่งโลครับ หนูผู้โอ้ขนสวยด้วยหนูกำลังเป็นหนุ่มเลยครับ มานมานมานครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันที่บ้านครับได้กี่ตัว ตึงๆครับ